Take care of your school, find a job, go to work. You're sitting all day long on this couch with your girl. See everybody here just laughing at you, and no one cares when you act like a fool. Hanging with your friends, know you're smoking that weed.
ครับสวัสดีครับ แล้วก็มาพบกับ Minecraft EP ที่เท่าไหร่หรอวะ ช่างเลยครับ แล้วก็จะเข้าไปครับ ส่วนเลี้ยงซอมบี้ครับ โอ้โห เยอะมากเลยครับ ถือว่าผมทำไว้ ผมจะไว้เป็นที่ปลูกผักครับ แต่ว่ามันเกิดซอมบี้ขึ้นผมก็เลยปล่อยเข้าไปเลยครับ เราจะมาทำพิธีการปล่อยไฟซอมบี้กันครับ อะไรวะ คือผมจะปล่อยไว้ตรงนี้ เนี่ย บอก เราจะมาทำการดูผีเด็กกันครับ ผีเด็กมันเป็นยังไง ดูกันครับ อันนี้ผีใหญ่ ค่ะ ผีเด็กครับนี่ครับว้าผีเด็ก อ๋อ ผีเด็ก โอ้ยเกิดอาการบั๊กนิดหน่อยครับเพราะว่าผีเด็กตี เกิดอะไรขึ้นไม่ กลับมาเป็นปกติแล้วครับ ครับ เมื่อกี้เราก็โดนผีเด็กตีเข้าไปครับ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหผีเด็กครับน่ากลัวมากครับ ที่ผมทำไว้นะคือ ผมกลัวผีเด็กเข้าบ้านครับ อยู่ไหน ฉันจะฆ่าแกไอ้ผีเด็ก นะครับซอมบี้ก็หายไปหมดครับ จากอาการที่มันเกิด บั๊กที่แล้วครับฟักทองทำไมผมยังไม่โตสักทีวะ ไรครับเราจะทำการปล่อยซอมบี้ โอ้จากอาการบั๊กทำให้แล้วครับ ซอมบี้มาอยู่ในนี้หมดเลยครับ เกิดอะไรขึ้น โอ้ครับ จากอาการบั๊กเมื่อกี้ครับ ทำให้ซอมบี้ อยู่ทั่วบริเวณบ้านเลยครับ เพราะว่าเมื่อกี้เกิดอาการบั๊ก นิดหน่อยเฮ้ยไม่ใช่นิดหน่อยนะครับ มันเกิดอาการโคตรบั๊กเลยครับ เกิดเชี่ยอะไรขึ้นวะ จากผีเด็กตีได้ นะครับเพื่อนๆก็คงจะได้เห็น ประสิทธิภาพของผีเด็กกันแล้วใช่ไหมครับ ว่ามัน ตีแล้วมันทำให้เกิดอาการ บั๊กได้อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ เพราะนั้นผมขอบอกไว้ได้อย่างเดียวครับว่า ถ้าเล่น part เอ้ยไม่ใช่ part เด็ก ถ้าเล่นภาคของผม ก็อย่าลืมหนีผีเด็กให้ดีๆกันด้วยละ ไม่งั้น ก็จะเจอเหมือนผมเนี่ยแหละ ฮ่าซอมบี้เด็ก ครับเราจะใช้โหมดครับ เราจะเอาจำ สัก6ครับ เร็วเกินไหมวะ6นะโอ้โห เอา3ก็พอครับ เราจะตรอนทัว ทัวเฉยๆทัว มันดูประสิทธิภาพของมอสกันครับว่ามันจะโดดสูง เราจะล่าซอมบี้นะครับ ว่าซอมบี้มันเกิดอาการบั๊กอยู่ที่ไหนครับ มันอาจจะบั๊กอยู่ที่นี่ก็ได้ครับแต่มันอาจจะบั๊กอยู่ที่กองทรายมันเดินไปเดินมาก็ได้ครับ เราจะจับสูงๆกันเลยนะครับ เอาครับ หนึ่ง สอง สาม ฉันจะบินล่องลอยอยู่บนฟ้าแสนไกล แล้วก็จะตกลงไปหาเธอ ครับ เราจะหาทิศมองครับ คือว่าถ้ามันได้ไปแล้วแมปนี้ ผมบอกได้คำเดียวว่ามันจะเกิดอาการแบบนี้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม subscribe ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาแล้วละนะคะ